มาพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้หาดูได้ยาก บรรยากาศแบบนี้ช่างลอตโต้ก็คิดถึง อดีตเก่าๆนะ ไอตอนไปอิสราเอล ตอนนั้นอ่ะอายุยี่สิบสองปี มันมันอยู่ทะเลทรายเด้ แล้ววันไหนที่มีหมอกแบบเนี้ย หมอกปกคลุมตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตี ตื่นมาตี สามตีสี่นี่เห็นสภาพแบบนี้นี่รู้เลยว่าวันนั้นมันจะร้อนมาก ก็คือ ถ้าวันไหนมีหมอกเยอะๆแบบเนี้ย วันนั้นก็เหมือนนรกเลยพี่น้อง <laughs> เหมือนนรกเลย ใจนี่ก็จะหดหู่เลยแหละวันวันวันไหนที่มีหมอกเยอะเพราะว่ามันจะร้อนจะร้อนจัด เนื่องจากว่ามัน ไม่มีลมนะ ทั้งลมข้างบนและลมข้างล่าง จนประมาณบ่าย บ่ายสี่บ่ายสามบ่ายสี่โมงเนี่ยลมถึงจะมาถ้าวันไหนเป็นบรรยากาศแบบนี้ คิดถึงอดีต ตอนไปประเทศอิสราเอล แบบนี้แหละเป็นหนุ่มน้อยนะอายุยี่สิบสอง ไปนู่นไปทำงานภาคเกษตรอยู่ภาคใต้ ทำมะเขือเทศ แล้วก็ พริกแอปเปิลแล้วก็พวกไอ้ แตงกวางแตงกวานี่แหละหลายอย่างอยู่ตรงที่อยู่ที่ฉนวนกาซาตรงที่เขายิงกันนะ วันไหนถ้าตื่นขึ้นมาแล้วเห็นหมอกแบบนี้โอ้โหทำใจ พี่น้องเอ้ยต้องต้องเบรกเด้มันมีเบรกอยู่เด้ เบรกชั่วโมงสองชั่วโมง ต้องเบรกให้คนงานนะ เพราะมันหายใจไม่ออกช่วงประมาณ แล้วแล้วแล้วแต่มันจะมีกรมอุตุ นายจ้างเขาก็จะบอก วันไหนมันร้อนจัดต้องให้แรงงาน เบรกนะ แล้วแล้วแล้วแต่เขตแล้วแต่พื้นที่เด้ไม่เหมือนกัน ตรงที่ช่างลอตโต้อยู่นี่ก็ร้อนไม่เยอะ ร้อนอยู่แต่แต่ไม่ไม่หนักเท่ากับภาคใต้จริงๆมันจะค่อนๆค่อนๆไปภาคใต้นะ ติดฉนวนกาซาห่างฉนวนกาซาสามสิบกิโล เขายิงไอ้ ระเบิดนิวเคลียร์มา ข้ามหัวแล้ว มาหลายลูกอยู่แต่ว่าเตลิดหัวไปลูกหนึ่ง ที่ใกล้ใกล้เคียงที่สุดนะ ห่างแคมป์คนงานไป กิโลหนึ่งไม่ถึงกิโลแล้ว มีลูกหนึ่ง นี่แหละบรรยากาศแบบนี้แหละ นรกเลยแหละวันนั้นนะ หาดูได้ยากเลยพี่น้อง แต่ว่าอยู่ที่อีสานทาง โคราชทางบ้านช่างลอตโต้นี่ก็ เป็นความเคยชินบรรยากาศแบบนี้ จะเจอช่วง ตั้งแต่เกี่ยวข้าวมา เออจะเห็นจะเห็นแบบนี้ หมอกนะ หมอกเหมือนฝนนะเปียกหมดเลยนี่ ราคานี่ตีนป๊อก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 เนี่ย เออวันนี้ตื่นมาตีสี่ครึ่งก็เอ้าทำไมมันมืดฟ้ามัวดินอย่างนี้นะ เออ แล้วมาถ่ายให้ดู เผื่อบ้านใครไม่เห็น <laughs> แต่แถวอีสานแถวภาคเหนือน่าน่าจะมีแบบนี้เนาะ นี่แหละ มองไม่เห็นกังหันลมละ ช่างก็ช่างลอตโต้ก็มีห้าแผ่นมาตั้งแต่นู้นตั้งแต่ก่อนทำกระท่อมหลังใหญ่เด้ อยู่นู่นนะ ใช้น้ำสองแผงเนี่ยแล้วก็ใช้สามแผง แต่ทุกวันนี้ใช้ใช้หมดปีไหนน้ำดีไม่ได้ดูดน้ำแล้ว เออ